วัสดีครับ วันนี้ร้านซ้งเฮงฮวดนะครับมาแนะนำเครื่องยนต์ตระกูลนิสสันนะครับ ตัวนี้ PF6 นะครับ ปั๊มใหญ่ 360 แรงครับใส่แทน CW 430 UD ได้เลยนะครับ ตัวนี้แทน PE6 ได้เลยเดี๋ยวติดเครื่องให้ชมครับ